Ad ตัวที่ 3 ของ SHISEIDO แล้วก็ Lisa ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับทุกคนกับคอนเซปต์ Free ก่อนหน้านี้ปล่อยไปแล้วตั้งแต่ Fast Slow มาวันนี้เป็นคอนเซปต์ฟรีนะครับตามที่เดากันเอาไว้เป๊ะๆเลย ความมุ่งมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงของ Lisa ต่อการเติบโตและวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆ และเป็นค่านิยมหลักของ SHISEIDO ด้วย ผิวพรรณอันเปล่งประกายสวยงามของเธอ สะท้อนถึงผิวพรรณที่เปล่งประกายที่ Ultimune ที่มุ่งหวังเอาไว้ เก๋ๆเลิศๆมากเลยทุกคน ผิวพรรณที่ทางแบรนด์นั้นมุ่งหวังแล้วก็วาดฝันเอาไว้ตอนนี้ เป็นจริงแล้วกับ Lisa ลลิษามโนบาลใน Global Brand Ambassador แล้วก็เป็นไลน์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งเลยของ SHISEIDO อย่าง Ultimune ไปกดไลค์ไป engage กันได้นะครับ ทาง IG Official ของ SHISEIDO แล้วก็ทั้งในฝั่งของ X เอง เพราะว่าตอนนี้คอนเซปต์ทั้ง 3 คอนเซปต์ถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการ Lisa สวยเท่ สวยหวาน สวย elegant อย่างคอนเซปต์ของฟรีก็คือเป็นสายเดี่ยวปล่อยผม เบาๆ สบายๆ ลุค feel free ตามที่คอนเซปต์นั้นเขาเขียนเอาไว้เลย แถมดูเหมือนตอนนี้จะดูมีตารางด้วยนะครับสำหรับ SHISEIDO ที่เขาจะปล่อยกำหนดการต่างๆ อย่างล่าสุดเราได้เห็นกันมาแล้วนะครับกับ Special Goods Special Collaboration กับ Lisa และคอนเซปต์ต่างๆ คลิปวิดีโอโปรโมทไม่ว่าจะเป็น Fast Slow Free ตอนนี้ก็คือได้เห็นหมดแล้ว และนอกจากนั้นนะครับเขายังมี Pop Up Event ที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ และยังมี Station Media นะครับประกาศอย่างเป็นทางการไปอีกกับวันที่ 26 กุมภาพันธ์เหมือนกัน และมีที่น่าเซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นนะครับทุกคน Message for Lisa อันนี้คืออยากลุ้นเหมือนกันว่า Lisa จะมาส่งข้อความอะไร ถึงเหล่าลิลลี่แล้วก็แฟนคลับของ SHISEIDO ในวันที่ 25 กุมภาตารางงานแน่นเอียดเลยของ SHISEIDO ไม่ปล่อยให้ว่างแม้แต่วินาทีเดียวจริงๆ อะไร hype ได้แบรนด์ hype นี่แหละคือคนที่รู้ว่า Engage ของ Lisa เป็นยังไง และรู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้มาครอบครองและกับ Engage ที่มหาศาลขนาดนี้ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะครับทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัว เพราะกุมภาพันธ์กำลังจะเพิ่งเริ่มต้น ยังเหลืออีกตั้งกี่เดือนอีกตั้ง 10 เดือนทุกคน Lisa จะเสิร์ฟอะไรมาอีกเราก็ไม่รู้ และนอกจากนั้นนะครับอย่าฝั่งอินเตอร์คนที่มาเที่ยวประเทศไทย มีโอกาสมาท่องเที่ยวประเทศไทยในช่วงนี้เขาบอกว่า นี่สินะดินแดนของ Lisa Land of Smile because Lisa เพราะว่าจะเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหน เราก็จะได้เห็นโปสเตอร์และเห็นบอร์ดบิลบอร์ดของ Lisa ทั่วทุกมุมทั่วทุกจังหวัดเลย แถมในตอนนี้กลายเป็นวัฒนธรรมเล็กๆนะครับของเหล่าลิลลี่ ทุกวันใครเจอ Lisa ที่ไหนเขาก็จะอัปเดตว่า วันนี้เจอ Lisa ด้วยนะ แต่ไม่ได้เจอ Lisa แบบตัวเป็นๆจะเจอ Lisa แบบเป็น ad โปรโมทไม่ว่าจะเป็น SHISEIDO เอ่ยไนกี้เอ่ย Amazing Thailand Amazing Thailand นี่คือเจอบ่อยมากๆนะเพราะว่าโปสเตอร์ตอนนี้ล่าสุดเปิดตัวออกมาแล้วตั้ง 5 สถานที่ ใครที่เห็นลิซ่าอยู่จังหวัดไหนอยู่บอร์ดไหนกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เสียดายเหมือนกัน ฝั่งแอดมินไม่ค่อยได้เห็นเลย แต่ถ้าเห็นเราก็จะพยายามเอามาอัปเดตกันครับทุกคนว่าเอ้ยเรามีโอกาสได้เจอลิซ่าด้วยนะ ถึงแม้ไม่ได้เจอตัวเป็นๆเราก็ได้เจอลิซ่าอยู่บนบิลบอร์ดขนาดใหญ่ แค่นี้ก็ภูมิใจมากแล้วสำหรับลิลลี่ในปี 2026 นี้ คลิปนี้เรามาอัปเดตสั้นๆนะครับกับความปังของ SHISEIDO ที่ได้ปล่อยคอนเซปต์คลิปวิดีโออย่าง Free ออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ครบทั้ง 3 คอนเซปต์ Slow Fast Free ทั้งหมดทั้งมวลลาลิสามโนบาล